สวัสดีตอนเช้าครับผมเมื่อเช้าผมซื้อ ต้นกล้าชะอมนะฮะ มาสิบต้นนะฮะ อันนี้เป็นกิ่งตอนนะเขาเรียกตุ้มนะฮะเอาถุงพลาสติกห่อ เดี๋ยวเวลาจะปลูกเนี่ยนะฮะ ตัดเอาถุงพลาสติกห่อตุ้มออกซะก่อนนะตัดเอาเชือกกับถุงพลาสติกออกนะส่วนตุ้มเนี่ย มันมีรากอยู่นะก็ให้อยู่แล้วก็ ขุดหลุมแล้วก็ฝังดินไป ให้เรียบร้อยนะฮะ อย่าลืมนะอย่าลืมเอาถุงพลาสติกกับเชือกออกนะไม่นั้นชะอมจะไม่โตนะครับผมนะฮะ ผมปลูกในอ่างตะไคร้ตรงนี้ปลูกตะไคร้นะก็ปลูก ตะไคร้มีอายุนะสองสามปีก็หมดอายุส่วนชะอมอยู่ได้นานนะ <laughs> เพราะฉะนั้นมีพื้นที่ก็ปลูกแซมแซมไว้นะฮะ ปลูกไว้ก็ได้กินอยากกินอะไรก็ปลูกแค่แค่นั้นเอง นะครับผมหลักการก็คือเตรียมดินให้ดีแถบตรงนี้เนี่ยผมทำเอาท่อหนึ่งเมตรมาตั้งเรียงประมาณยี่สิบท่อแล้วก็ทำหลุมเพอร์มาคัลเจอร์ นะตัดต้นมะพร้าวที่ล้มเป็นท่อนเป็นท่อนใส่เข้าไปเอาขี้ไก่แกลบใส่เข้าไปเอาดินใส่เข้าไป นะพรวนๆเข้ากันแล้วก็หมักแล้วก็ปลูกอะไรก็ได้ อย่างเห็นในอ่างนี้ไหมครับผมอันนี้กะเพราขาว อันนี้ต้นทุเรียนน้ำนะทุเรียนน้ำผมเอาเมล็ดมาเพาะขึ้นเยอะๆเลยนะพี่สาวน้องสาวได้เอาไปแจกเพื่อนบ้านอยู่นะครับผม ตรงนี้เป็น จำปาดะจำปาดะ เราจะเห็นว่าพอเตรียมดินดีอะไรก็ขึ้นนะเอาผมจะให้ดูนะเห็นไหมเนี่ยเพอร์มาคัลเจอร์ผม ต้นมะพร้าวที่ผมตัดยังมีร่องรอยอยู่ <laughs> นะตอนนี้ ดินเริ่มยุบเดี๋ยวต้องเติม เติมขี้ไก่แกลบ นะครับผมนะฮะ ปลูกต้นไม้ให้ขึ้นไว้ก่อนนะอยากจะให้เหลือสุดท้ายอยากจะให้เหลือกี่ต้นอยากจะให้เหลืออะไรก็ตัดเอานะตอนแรกคือทำให้ขึ้นมาก่อน <laughs> แค่ขึ้นแล้วก็มีความสุขมีความสวยงามอยู่แล้วนะฮะ ก็ในลานบ้านมีที่ว่างก็ทำให้เป็นพื้นที่ที่มีอาหารนะปลูกอาหารก็คือการปลูกสุขครับผมสวัสดีครับ